จากตอนที่แล้วที่ติ๊กพาทุกคนนั่งรถไฟไปบางแสน เที่ยวอควาเรียมโซนใหม่ กินอาหารทะเลราคาถูก ล้างปากด้วยร้านไอติมสุดฮิต พักโรงแรมที่เห็นวิวทะเลชิลๆ ไปดูพระอาทิตย์ตกดินที่คาเฟ่ แล้วทานมื้อเย็นสุดแซ่บ ปิดท้ายด้วยการเดินสตรีทฟู้ดริมหาด ใครยังไม่ได้ชม EP 1 สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ ตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วก็ถึงเวลาของเช้าวันใหม่แล้วค่ะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนและนี่ก็คือวิวจากในห้องพักนะคะ
เช้าวันนี้พยากรณ์อากาศแจ้งว่าฝนจะตก ท้องฟ้าก็เลยดูหม่นๆเล็กน้อย
คนเยอะแต่เช้าค่ะ ไม่รู้ว่าเขาตื่นเช้ากันหรือเขายังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืน ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่ดังมากๆนะคะ คนจะนิยมชอบมาทานอาหารเช้า เดี๋ยวติ๊กจะให้ดูว่าตอนนี้ทะเลบางแสนน้ำใสขนาดไหนนะคะ
แพลนในวันนี้ของติ๊กก็คือ ไปดื่มกาแฟที่คาเฟ่ริมหาด แล้วกลับมาเช็คเอาท์ที่โรงแรม หลังจากนั้นไปทานมื้อเที่ยงที่ตลาดชาวประมงพื้นบ้านริมหาดวอน แล้วเดินทางกลับเข้ากรุงเทพด้วยรถไฟค่ะ คาเฟ่ที่ติ๊กจะไปในเช้านี้อยู่ห่างจากโรงแรมที่พักประมาณ 900 เมตร สามารถเดินเลาะหน้าหาดชิลๆไปได้เลยค่ะ
หมายิ้ม สบายไหม
เช้าๆแบบนี้ก็ต้องมานั่งรับลมทะเลกันค่ะ ไม่ใช่แค่พวกเราเท่านั้นที่ฟินกับบรรยากาศ แต่เหล่าพ่อแม่ของน้องหมาน้องแมว ก็ได้พาลูกๆออกมานั่งรับลมทะเล สร้างรอยยิ้มให้กับผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาไม่น้อยเลยค่ะ จริงๆ แล้วบางแสนเป็นทะเลที่ใกล้กรุงเทพมากๆ ใครที่มีเวลาน้อยๆ แล้วอยากพักกาย พักสมองหรือว่าฮีลใจ ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งในการเป็นตัวเลือกให้เราได้มาชาร์จแบตพลังชีวิตกันได้ค่ะ บางทีการได้มาเปลี่ยนสภาพแวดล้อม เปลี่ยนบรรยากาศรอบๆตัว ถึงแม้จะแบกหัวใจที่หนักอึ้ง บรรยากาศก็พาทำให้ใจเราเบาลงไปได้ บางครั้งความทุกข์คนอื่นเป็นคนเอามาให้ แต่ความสุขทั้งกายและใจเราต้องหาเองค่ะ นั่งมองทะเลไปสักพักจู่ๆก็ฉุกคิดว่าจะมีกี่คนกันแล้วนะ ที่แบกความเศร้าความเหงามานั่งหงอยๆกันที่ริมทะเล หนึ่งในนั้นก็คงเป็นติ๊กที่เอาความเครียดไปทิ้งไว้ใน EP ที่แล้ว แค่อยากขอบคุณทะเลที่ช่วยสร้างรอยยิ้มง่ายๆ ในวันที่เราเติบใหญ่แล้วหลงลืมวิธีที่จะทำมัน
ร้านกาแฟที่ติ๊กไปนั่งกินเมื่อสักครู่นี้นะคะ ชื่อว่าร้าน Triple N นะคะ ซึ่งเป็นร้านกาแฟที่ปิดเร็วที่สุดเพราะว่าเขาเปิดถึงแค่ 10 โมงเท่านั้น แล้วก็อยากจะบอกว่าบรรยากาศดีมาก เพราะว่าอยู่ติดริมทะเลแบบริมทะเลเลย แล้วก็อยู่ใกล้ที่พักด้วยไม่ไกลสามารถเดินมาได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือราคาเครื่องดื่มคือราคาน่ารัก
หลังจากดื่มกาแฟเสร็จก็ได้เวลากลับไปที่โรงแรม เพื่อทานอาหารเช้าเก็บกระเป๋าและเตรียมตัวเช็คเอาท์กันค่ะ ถึงแม้บรรยากาศในช่วงเช้าของที่นี่จะไม่ได้คลึกครื้นเหมือนตอนกลางคืน แต่ชายหาดก็ไม่ได้เงียบเหงาเหมือนกับท้องฟ้าที่ครึ้มๆตอนนี้เลยค่ะ มื้อเช้าของโรงแรมก็จะเป็นของที่ทานง่ายๆ จะทานที่โรงแรมก็ได้ หรือว่าจะติดกระเป๋าไปทานตอนที่เดินทางกลับก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ติ๊กก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเต็มเวลาเลยเช็คเอาท์ตอนเที่ยงพอดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดินไปตลาดชาวประมงกัน ที่เห็นเปลี่ยนชุดใหม่เนี่ยไม่ใช่อะไรนะ อาบน้ำอีกรอบค่ะ แล้วออกจากโรงแรมมาเนี่ย คือก็ มีถุงน้ำออกมาด้วย คือเป็นน้ำที่โรงแรมเขาให้สำหรับคนที่เข้าพักนั่นแหละค่ะ ก็ดื่มไม่หมดนะคะ ก็เลยหิ้วติดมือออกมาด้วย จะได้ไม่ต้องซื้อน้ำเพิ่มนะคะ แต่ก็อาจจะลำบากในการหิ้วนิดนึงเพราะว่ามันหนัก แต่ก็ประหยัดอะ
หลังจากเช็คเอาท์แล้วก็ได้เวลาของมื้อเที่ยงพอดี ก็หาอาหารทะเลที่ตลาดชาวประมงพื้นบ้านริมหาดวอน เป็นมื้อส่งท้ายก่อนที่จะออกจากบางแสนวันนี้ค่ะ
มีทั้งอาหารแห้ง อาหารสด แล้วก็เป็นอาหารที่ปรุงสุกแล้วรวมถึงของฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวดูก่อนเนาะว่าจะทานอะไรดี
พ่อค้าแม่ค้าที่นี่ใจดีมากๆ สามารถที่จะชิมก่อนซื้อได้นะคะ อาหารทะเลแต่ละร้านก็สดเหมือนๆกัน อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยตรงรสชาติของน้ำจิ้มซีฟู้ด บางร้านอาจจะเปรี้ยวนำ บางร้านอาจจะเผ็ดนำ ขึ้นอยู่กับเราแล้วล่ะค่ะ ว่าจะเลือกรสชาติแบบไหนถูกใจก็ซื้อเลย
ไหมพี่ลองชิมหรือยังจ๊ะชิมก่อนได้นะ ถ้ายังไม่เคยลองลองเลยอันนี้
ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็ได้ค่ะ
จริงๆ แล้วน้ำจิ้มก็อร่อยเด็ดทุกร้านนะคะ แต่ถ้าจะให้ถูกใจจริงๆ ก็ต้องเป็นร้านนี้เหมือนเป็นรสชาติที่ไม่เคยกินมาก่อน แอบเสียดายนิดๆค่ะ ปลาไทยหมด แต่ก็ได้เป็นยำไข่แมงดามาแทนค่ะ
6 โมงเย็น โอเค ขอบคุณค่ะ หาที่นั่งกินค่ะ ก็เป็นสวนสาธารณะนะคะ จะมีที่นั่งกินเป็นศาลาตรงนู้น หรือว่าจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็เป็นสวนสาธารณะเลย นั่งไหมล่ะ หอยหวานค่ะ อร่อย เนื้อแบบกรุบกรุบเด้งดึงดึงดึงเลย นี่ปู จิ้มน้ำจิ้มลงไปเลย ก็ เนื้อหวานมาก อร่อย ก็ควักมันออกมา จริงถ้ามีข้าวสวยร้อนๆก็คงจะดีอะ ราดลงไปแบบนี้ กินไหม
อิ่มท้องแล้วก็อย่าลืมทำความสะอาดในจุดที่นั่งกิน แล้วก็นำขยะมาทิ้งให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
ทำไมต้องห่อใบตองด้วย
ถ้าไม่หอมจะติดเหล็กค่ะ
ขอบคุณครับ
ลองทานดูค่ะร้อนๆอร่อยจ้า
ขอบคุณค่ะ
อืม
เป็นไง
อร่อย
เหรอ
มันแน่นแล้วมันก็หนึบ
เหมือนไข่หมึกที่เราเคยกินที่กรุงเทพไหม
ไม่ คนละแบบเลย
ไอ้ที่กลมๆอ่ะ ไม่ใช่
ดี
กินของร้อนไม่เก่งอ่ะ
เป็นไง
มันเด้งๆ แล้วน้ำจิ้มป้าก็อร่อยด้วย แต่ร้อนมากเลยนะ
ไม่เป่า ของดี ไม้ละ10เท่านั้น
โคตรอร่อยเลย อ๋อ ร้อน
ร้อนด้วยหนึบด้วย เดินผ่านป้าไปแล้วนะ
มันสู้ฟันสู้ลิ้นอ่ะ ใครมาตรงเนี้ย ตลาดชาวประมงอ่ะ ซื้อเถอะ ที่มันเป็นแบบไข่หมึกห่อใบตองอ่ะ อันละ10 บาทเอง อร่อย เยี่ยม
ได้เวลาเดินทางไปขึ้นรถสองแถว ขอบคุณนะบางแสนที่ช่วยฮีลใจ ทำให้ทั้งกายและสมองกลับมามีพลังอีกครั้ง
เมื่อกี้ติ๊กก็นั่งแกร็บมาลงที่ วงเวียนบางแสนนะคะ หลังจากที่นั่งแกร็บมาลงตรงนี้แล้วเรียบร้อยอะค่ะ ก็จะมีรถสองแถวแดงอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดรับส่งไปสถานีรถไฟชลบุรี ซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามตรงนี้นะ ตรงข้ามกับแมคโดนัลล์ค่ะ
ในที่สุดฝนก็ได้โปรยปรายลงมาอย่างที่พยากรณ์อากาศได้ทายไว้จริงๆค่ะ หนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ทำให้เวลาในการเดินทางในวันนี้ ใช้เวลาในการเดินทางมากกว่าที่ควรจะเป็นค่ะ
ถึงแล้วค่ะ เกือบชั่วโมง 2 คนค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนขากลับอะติ๊กอยากให้ทุกคนเผื่อเวลานิดนึงนะ เพราะว่าติ๊กว่าครั้งนี้ที่นั่งกลับมาใช้เวลาเกือบเกือบชั่วโมงเลยนะคะ อาจจะเพราะฝนตกด้วย แล้วก็รถติดมาก ก็อยากให้เผื่อเวลาเนาะเดี๋ยวกลับมาไม่ทันรถไฟ หัวลำโพง2 คนค่ะ
46 บาทครับ
นี่ค่ะ
รถมาบ่าย 3:20นะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ได้ตั๋วเรียบร้อยแล้วค่ะ รถมาบ่าย 3:20
ทางก่อน
อ้าว <laughs> ลืมตังค์ทอนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็จะเป็นขบวนรถ 284 รถธรรมดานะคะ ก็คือปลายทางหัวลำโพง แบบไม่ระบุที่นั่งเป็นรถพัดลมเหมือนเดิม
ฝนที่ตกลงมาเมื่อสักครู่ก็ทำให้อากาศอบอ้าวไม่ใช่น้อย แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ฝนหยุดตกก่อนที่รถไฟจะเคลื่อนขบวน เพราะไม่อย่างนั้นก็คงจะต้องนั่งปิดหน้าต่าง อากาศบนรถไฟชั้น 3 ก็คงจะไม่ถ่ายเทเท่าไหร่ เพราะถึงแม้จะมีพัดลมเพดาน ก็คงไม่สู้กับลมที่พัดเข้ามาจากทางหน้าต่างค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3:20 นาทีนะคะ รถมาตรงเวลาเป๊ะเป๊ะแบบเป๊ะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เรามาดูกันว่ารถเข้าสถานีตรงเวลาแบบนี้เดี๋ยวจะไปถึงที่หัวลำโพงตรงเวลาหรือเปล่าเนาะ
ใจจริงๆก็ยังอยากจะอยู่ต่อ เพราะยังมีอีกหลายๆที่เหมือนกันค่ะที่อยากจะไปแต่ว่าไม่ได้ไป แต่บางแสนก็อยู่ใกล้ๆจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ
ครับ ครับ แงบแงบ
และนี่คือสิ่งที่ติ๊กฟังตลอดทริปนี้ ทั้งขามาและขากลับ ได้บริหารจินตนาการตลอดเส้นทางเลยค่ะ
เท่าไหร่ครับ 10 บาท บาท
ไม่ทัน
ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่สถานีหัวลำโพงแล้วนะคะ นักท่องเที่ยวก็มีการทยอยลงสถานีระหว่างทาง ที่นั่งบนรถไฟก็เริ่มว่างกันแล้วค่ะ
ตอนนี้เวลา 6:26 นาทีนะคะ ถึงกรุงเทพโดยสวัสดิภาพค่ะ ตอนนี้ติ๊กอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะ ติ๊กขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆค่ะ ที่ดูคลิปจนจบจนถึงตอนนี้ ขอบคุณจากหัวใจจริงๆค่ะ ก็ขอให้ทุกคนเจริญเจริญคือเก่าเด้อจ้า ก่อนที่จะไปดูสรุปค่าใช้จ่ายสำหรับทริปบางแสน 2 วัน 1 คืน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามติ๊กไว้นะคะ เพราะว่าติ๊กจะพาทุกคนไปเที่ยวสนุกสนุกแบบนี้อีกเรื่อยๆเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ ได้เวลาไปดูค่าใช้จ่ายกันแล้วค่ะ
ได้เวลาสรุปค่าใช้จ่ายในทริปนี้แล้วนะคะ มาดูกันว่าทริปบางแสน 2 วัน 1 คืนสำหรับ 2 คนจะหมดไปเท่าไหร่ ร้าน Triple N Cafe มอคค่าเย็น 75 บาท ลาเต้เย็น 75 บาท รวม 150 บาท ตลาดชาวประมง ปูนึ่ง 220 บาท หอยหวาน 100 บาท ยำไข่แมงดา 150 บาท ไข่ปลาหมึก 20 บาท น้ำโค้ก 25 บาท รวม 515 บาทค่ะ การเดินทาง ค่าแก๊ปจากตลาดชาวประมงมาที่วงเวียนบางแสน 84 บาท รถ2แถวคนละ 40 รวม 80 บาท รวมทั้งหมด 164 บาท สถานีรถไฟชลบุรี ค่ารถไฟคนละ 23 บาท รวม 46 บาท น้ำโค้ก 25 บาท รวม 71 บาท ของกินบนรถไฟกระยาสารท 10 บาท โค้ก 20 บาท รวม 30 บาท ค่าใช้จ่ายของวันที่ 2 รวมทั้งหมด 930 บาท และรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดในทริปนี้ วันแรกหมดไป 2,785 บาท วันที่ 2 930 บาท รวมทั้งหมด 3,715 บาท เฉลี่ยคนละ 1,857 บาท 50 สตางค์ เป็นทริปสำหรับ 2 คน ที่รวมค่าเดินทางและค่าที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของทริปบางแสน 2 วัน 1 คืน ส่วนทริปหน้าติ๊กจะพาไปที่ไหน อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ